อ่าสวัสดีครับอ่าวันนี้นะครับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง two W Creator นะครับ วันนี้ก็ อ่าพามาพบกับ อ่าเจ้า Nissan BigM นะครับรุ่นยอดฮิตของเรานะครับอ่าตัวนี้เป็น โฉมแรกนะฮะก็เป็นเครื่อง ที ดี ยี่สิบเจ็ด นะครับ อ่าเป็นตัวนี้นะครับก็ ถือว่าเป็นรถรุ่นหนึ่งนะครับที่นิยมอยู่ในตลาดในยุคยุคหนึ่งเลยนะครับ จนกระทั่งยุคนี้นะครับก็ยังมีการใช้งานอยู่แพร่หลายนะครับสำหรับ ชาวสวนชาวไร่นะครับ อ่าการใช้งานนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับคันนี้ยังอยู่ใน short box ที่เดิมๆนะครับ <laughs> มีสายน้ำมันแถมมานิดหน่อยนะฮะ ก็เริ่มแรกเลยแล้วกันนะครับอ่าผมก็พามา อ่ะคันแรกก็ดึงก้านน้ำมันเครื่องนะครับ อยู่ทางด้านนี้นะครับ อ่าใครที่หาไม่เจอนะครับ อยู่ใต้กองนี่นะครับ อ่า ก็ เพื่อให้น้ำมันไหลเร็ว ขึ้นนะครับ ผมก็จะเปิดฝาทั้งหมดเลยนะครับ อ่าหมุนทางด้านซ้ายออกเหมือนเดิมนะครับ ก็อ่าขั้นต่อไป อ่าขั้นต่อไปก็นำประแจเบอร์ยี่สิบสามนะครับ มาขันนะครับ ขันทางด้านซ้ายนะครับ ซ้ายมือนะครับ ดึงเข้าหาตัวเองนะครับ อ่าอีกนิดนึงนะครับอ่าอ่างน้ำมันเครื่องนะครับ อยู่ตรงกลางเลยนะครับ รุ่นนี้นะฮะก็ ทำการขันทางด้านซ้ายออกนะครับ อันนี้ผมใช้เทคนิคนิดนึงนะครับ ขันเข้าไปนิดนึง เพื่อให้น็อตนั้นขยับตัวนะครับ เราก็ ต่อมาก็เราก็ทำการขันออกได้เลยนะครับ อ่าก็ทำการหมุนทางด้านซ้ายนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ จน อ่าน็อตของเรานั้นหลุดออกมานะครับ อ่าคันนี้ก็นิดนึงนะครับ ก็รถเก่านะครับ ก็มีการ เยิ้ม บ้างนะครับ <laughs> นี่ ในใต้เครื่องเนาะก็รั่วมาจากทางด้านบนนะครับ ทำให้เห็นน็อตได้ยากนิดนึงนะครับ อ่ะก็ขั้นต่อไปนะครับ อ่านี่ก็คือ อ่าเป็นบล็อกถอด กรองน้ำมันเครื่องนะครับ ของรุ่นนี้นะครับ เจ้า ที ดี ยี่สิบเจ็ด นี่นะครับ อ่าผมใช้เป็นกรองน้ำมันเครื่องเบอร์นี้นะครับ ก็เดี๋ยวแน่นิดนึงนะครับ ก็กรองนี้สามารถใช้ด้วยกันได้หมดเลยนะครับ ที ดี ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบห้า นะฮะ อ่ารวมไปถึงเจ้าฟอนเทียนะด้วยนะครับ ก็ก่อนที่จะเป็น ตัวกรองกระดาษนะครับ ใช้ตัวนี้ทั้งหมดนะฮะ อ่ะก็ขั้นต่อไปนะครับ เป็นการถอดกรองน้ำมันเครื่องนะครับ ตำแหน่งกรองน้ำมันเครื่องอยู่ข้างๆเครื่องเลยนะครับ ถ้าให้บอกตำแหน่งก็คืออยู่ทางด้านคนนั่งนะครับ อ่ะ อันนี้ผมก็ ทำการเคาะเข้าไปนะครับ ให้ บล็อกของเรานะครับ อ่า สนิทกับแบบนะฮะ แล้วก็ทำการ ใส่ด้ามประแจนะครับ ตัวต่อนะครับ ทำการหมุนทางด้านซ้ายมือออกนะครับ คันนี้ก็ถือว่าแข็งมากเลยนะครับ สาเหตุมาจากตอนที่ใส่นะครับ ก็น่าจะขันย้ำไปแข็งพอสมควรนะครับ โดยปกติแล้วนะครับ กรองน้ำมันเครื่องเนี่ย ถ้า จากแมนนวลนะฮะ ก็คือ ขันแค่ตึงมือนี่ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ อ่ะ อันนี้ก็หลุดแล้วฮะ ก็ที่เหลือผมก็ทำการใช้มือเปล่านะครับ หมุน ซ้ายมือออกมานะครับ อ่ะ อันนี้ผมผมแนะนำเทคนิคนิดนึงนะฮะ ก็ถ้า น้ำมันเครื่องครับ มันก็จะไหลออกมาอย่างนี้นะฮะ ก็ เรื่องภาชนะเราก็ต้องเตรียมรองให้ดีครับ ไม่งั้น หกเลอะเทอะนะครับ แล้วก็ ผมจะทำการคว่ำนะครับ ยอมยอมเปื้อนข้างบนเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยมาเช็ดคราบทีหลังนะครับ เพื่อ เพื่ออะไรนะครับ เพราะว่ารถเก่านะครับ บางคันนะครับ ไม่สามารถเอาออกได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ มันจะติดนะครับ อย่างเช่นปัญหาคันนี้นะครับ คือ แท่นเครื่องนะครับ มันทรุดนะฮะ ทำให้ไม่มีช่องในการดึงออกนะฮะ อ่า หรือนี่นะครับ อ่ะ ผมแนะนำนิดนึง ผมก็จะจะคว่ำท่านี้นะครับ ให้ให้น้ำมันเครื่องมัน มันเหลือน้อยที่สุดนะครับ สำหรับหลายๆท่านนะครับ อ่า หรือคนที่ถนัดนะครับ ที่ว่าไม่ได้ขึ้นหอยนะครับ นอนกับพื้นหรืออะไรเงี้ยอยากเอาออกทางด้านบนนะครับ ก็สามารถ เอาออกได้ครับ โดยที่มัน ไม่เปื้อนนะครับ แต่ก็เทคนิคแต่ละคนนะครับ ใช้ไม่เหมือนกันนะ บางคนเขาก็จะ หงายขึ้นนะครับ แล้วก็ดึงขึ้นข้างบนเลย ก็จะไม่มีการ หกของคราบน้ำมันนะฮะ อ่ะ เมื่อหมดแล้วผมก็จะหงายขึ้นนะครับ ตอนนี้ผมก็ดึง ดึงออกข้างล่างเลย คราวนี้ผมใช้วิธี ลักไก่นิดนึงก็ใช้ อ่า อุปกรณ์นะครับ ดันเครื่องขึ้นไปนิดนึง ก็ ก็พ้นแล้วครับ ดึงออกมาได้นะฮะ อ่า หลังจากนั้นนะครับ ผมก็ทำการเอาลูกใหม่นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ในช่องเดิมนะครับ ก็ ขยับเอานิดนึงนะครับ อ่า ได้แล้วครับ ก็ใส่ไปช่องเดิมแล้วครับ แล้วก็ ทำการหมุน เกลียวเข้าขวามือนะครับ ก็ค่อยๆหมุนนะครับ ช่องอาจจะแคบนิดนึงนะครับ ถ้าสำหรับคนที่นอนทำนะครับ ก็ขันเข้าไปจนตึงมือนะครับ ขันจนสุดเลยนะครับ ที่ที่มือมือเราจะ ตึงได้นะครับ อ่าหลังจากนั้นผมก็ทำการใช้บล็อกถอดนะครับ ทำการขันย้ำนะครับ ผมจะขันย้ำเข้าไป นิดนึงนะครับ ให้มันมันรู้สึกว่าเรารู้สึกว่าตึงมือนะครับ ไม่ต้องแน่นมากนะฮะ เดี๋ยวจะเอาออกยากนะฮะ อ่ะแล้วก็เอาตัวถอดออกนะครับ อันนี้เป็นเทคนิค เล็กน้อยนะครับในการเอาออกนะฮะ อ่ะก็ขั้นต่อไปนะครับ ผมก็ มาปิดน็อตก้นแท้งนะครับ ก็ในส่วนนี้นะครับ ผมก็ทำการเปลี่ยน แหวนร่องถ่ายไปแล้วนะครับ ตัวนี้ใช้แหวนร่องถ่ายตัวใหญ่เลยนะครับ ถ้าเป็นของนิสสันนี่น่าจะ เป็นตัวใหญ่ทั้งหมดนะฮะ จากประสบการณ์ที่เจอนะครับ อ่าอันนี้ผมก็ โดยเทคนิค ต่างๆนะครับ ผมก็จะจะเช็ดในขั้นตอนนี้เลยนะครับ ถ้า อ่าก่อนที่เราจะทำการ เอารถลงนะครับ ก็เช็ดคราบทั้งหมดนะครับ ที่เรานั้นได้ทำหกเลอะเทอะนะครับ หากลืม ขึ้นมานะครับ เราจะไม่สามารถเช็คได้นะครับว่า อ่าน้ำมันเครื่องของเรานะครับ ที่จุดที่เราทำไปใหม่นะครับ มัน ซึมหรือมันรั่วนะครับ เพราะฉะนั้นต้องเช็ดให้แห้งสะอาดเลยนะครับ แล้วผมก็ทำการเอา บล็อกนะครับมาขัน ขันปิดก้นแท้งนะครับ วิธีขันก็ ขันขวามือนะครับ ขันเข้าไปนะครับ ขันเข้าไป จนตึงมือนะครับ แล้วก็ย้ำเข้าไปให้แน่นอีกสักนิดนึงนะครับ เอาแค่พอตึงมือนะครับ ไม่ต้องแบบขืนมาก ครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ หมดทุกขั้นตอนแล้วเราก็อ่ะ มาเช็ดคราบออกทั้งหมดนะครับ เพื่อเราจะได้เช็คได้นะครับ เวลาสตาร์ทเครื่องนะครับ อ่ะก็ขั้นต่อไปมาด้านบนบ้างนะครับ ก็ทำการ เติมน้ำมันเครื่องนะครับ อ่ะผมก็เทน้ำมันลงไปนะครับ โดยน้ำมันเครื่องนะครับ ของรถตัวนี้นะครับ มามีอยู่สองเบอร์นะฮะที่ผมดูจากแมนนวลมันนะฮะ ก็เป็นเบอร์ยี่สิบ ห้าสิบนะครับ ตัวนี้ใช้ได้ ห้าพัน กิโลนะครับ โดยคร่าวๆนะฮะอ่ะแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็น สิบห้า ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับ ตัวนี้จะใช้ได้ หมื่น กิโล ก็น้ำมันนะครับใช้ทั้งหมด ห้าจุดห้า ลิตรนะครับ จากที่ผมวัดในในคันนี้ได้นะฮะ ส่วนคันอื่นนะครับที่ ที่ ทำมาหรือ ก้นแท้งบุบนะครับ อาจจะปริมาณไม่เท่ากันนะครับ ก็ ยังไงก็ใช้ก้านน้ำมันเช็คนะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปครับ ก็มาสตาร์ทเครื่องนะครับ เช็คระบบทั้งหมดนะครับ ว่าเครื่องของเรานั้นมีการทำงานผิดปกติไหมนะครับ แล้วก็มีเรื่องว่ามีซึมตรงไหนหรือเปล่า ก็ยังไงวันนี้นะครับ อขอบคุณทุกคนนะครับที่ยังติดตามกันนะครับ แล้วก็ยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ